สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องไปเบิร์ดสุขุสุคนจ้าพบพอกับบ่าวจอนนี่คือเก้าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวจอนนี่พี่น้องหมาน้อยให้เข้ามานำพาพี่น้องมาเก็บผักจ้าพี่น้องนี่เก็บผักอยู่สวนนี่แหละไปเฮ็ดยำจ้าพี่น้องผักซีมันตายพี่น้องจะเป็นอย่างบ่ฮู้ไหม บังเอิญเหลือผักอยู่ตู้เย็นน้อยนึงสลัดนะพี่น้องบ่พอเลยมาเก็บผักอยู่สวนบ่าวจอนนี่ไปใส่ ไปเฮ็ดยำกันเลยพี่น้องอันนี้เขาก็มาเตรียมเครื่องยำจ้ะพี่น้อง เครื่องยำเขาก็มี ยำสลัดก็ต้องขาดบ่ได้ก็คือผักสลัดนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีมะแตงมีมะ เล่นมะเขือเทศมีผักหอมบัวหอมซีแล้วก็ ผัก กุ้ยช่ายหรือว่าเซนเนอรี่นะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็มักถั่วดิน แล้วก็มีไข่ไข่อยู่นี่สิแยกไข่เหลืองไข่ขาวเด้อ ไข่เหลืองตัวนี้จะไปเฮ็ดน้ำยำ โอ้ลืมซื้อหมูยอพี่น้อง ลืมลืมลืม ลืมซื้อหมูยอมาใส่ แล้วก็มีเนื้อหมูจ้ะพี่น้อง จะสั้นเฮากลับไป เบิ่งวิธีการปรุงนะพี่น้องเนาะการเฮ็ดน้ำยำ มาเจียวหัวหอมจ้ะพี่น้อง เอ้ยหัวหอมทั้งกระเทียว เราจะมาตัวนี้คือผัดหมูก่อน ให้มันหอมเนาะแต่ว่า สูตรไทยสูตรลาวพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากผัดก็ได้เด้คันสำหรับไผที่บ่อยากผัดก็ ต้มเลยนะพี่น้องเนาะต้มหมูให้สุก เฮ็ดยำมีหลายสูตรมีพี่น้องแต่บ่บ่ยุ่งยากพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ บางบ่อนก็อาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะการอยู่การกิน เติมน้ำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำยำมีหลายมันจั่งแซ่บ <laughs> ปรุงรสชาติน้ำตาลจ้ะพี่น้อง ซิมเอาตามความต้องการในไผมักหวานก็ใส่หลายๆไผบ่มักหวานก็ใส่น้อย จนนี่มักหวานเด้พี่น้องแต่ใส่น้ำตาลเติมอีกอยู่ แล้วก็ผงนัวเนาะไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ใส่พี่น้องผงนัว ใส่จักหน่อยเอา แล้วก็น้ำปลา สิเป็นน้ำปลาหรือว่าเกลือก็ได้พี่น้องตามความต้องการ รสชาตินี่สิเฮ็ดแบบว่าให้มันหวานๆแล้วก็เค็มๆจักหน่อย โอ้คอนอันทานใหม่ใส่แล คอนโพดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซุกสิปะให้มันเย็นเลยพี่น้อง แล้วก็สิปะให้น้ำอันนี้เขาเย็นแล้วก็สิไปเตรียมอย่างอื่น ระหว่างรอให้หมูเขาเย็นจนนี้ก็สิมาตำไข่แดงเลยพี่น้องเนาะ ตำมะเขือดินใส่จักหน่อย เพราะว่าให้มันเย็นก่อนพี่น้องค่อยเอามาใส่ อันนี้เฮาผักเฮา ผักเฮาจังๆบ่ยุบมันจังบ่ดำเนาะ ตำมุนๆพี่น้อง ตำไข่แดงมุนๆ ตำแล้วเอาลงหม้อเลยจ้าพี่น้อง เอาลงหม้ออันนี้เฮา เอาลงหม้อน้ำยำเฮา โอ้จะห้อยกันเลยพี่น้องเลย เป็นกระลวงกระลวงอยู่ นี่ โอ้อันนี้ตำบ่ค่อยมุ่นปานใดพี่น้อง ตำบ่ค่อยมุ่นเฮาสิฮู้เลย นี่ แล้วก็ใส่มะนาวจักหน่อย อันนี้เป็นมะนาวพี่น้อง จนนี้หาซื้ออัน นมใส่ยำนี่บ่ได้พี่น้องก็เลยเอา น้ำนี่ใส่เลยน้ำยำหรือว่าน้ำมายองเนสอย่างสักอย่างนั่นแหละ น่าจะเป็นน้ำยำนี่แหละ ใส่ไปเลย กันบ่มีอันนี้ก็ใส่นมใส่หยังก็ได้พี่น้อง เป็นนมแบบเพิ่นใส่อย่างนั้นไหมนมรสจืดรสหยัง ตรงนี้ใส่แบบนี้ไปเลยอันนี้แห้งแซ่บ ทีนี้มักเฮ็ดกินตลอด แต่บ่คือสูตรบ่ทึกแต่ว่าเฮ็ดมั่วๆไปเมียไปก็แซ่บก็เลยเฮ็ดกินตลอดเลย สูตรใหม่คิดค้นเองบ่พี่น้อง <laughs> แซ่บแท้แน่นอนสูตรบ่าวจอนนี่พี่น้องจ๋า เอาดินใส่จ้ะพี่น้อง ไข่ตัวนี้สิใส่ตำลังเอาเพราะว่ายันคนเป็นสิมุนเนาะ พี่น้อง เทลงไปเลย วันนี้เราก็มาคนเนาะ มาคนจ้ะพี่น้องขยับค่อยๆ พักเอาสิซ้ำ หน้าตาก็เป็นตากินอยู่บ่พี่น้องแซ่บแซ่บกว่านี้ จะได้มาให้กินตลอด นี่ขยับให้เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าหนัง ยำมักแตงกระแซ่บเด้พี่น้อง อันนี้ของกินเล่นยามว่างเนาะ กับข้าวเฮ็ดหยังกินบุมื้อนี้ คือดีคิดอยากปิ้งไก่พี่น้องสิไปหาจับไก่มาปิ้งบ่มื้อนี้ ไก่ก็นอนอยู่ปลายไม้จับยากยากเลยพี่น้องเอ้ย คนคนไปพี่น้องคนให้มันเข้าที่คนละ น้ำยำเป็นตากินตากินเลยพี่น้อง ทำโลดแต่ข้าวเนื้อข้าวหนัง หุ่นแน่กระสร้างแซ่บ นี่ โอ้ยถุงยางกับพี่น้องซบมือบ่มี <laughs> เป็นจังใดเป็นจังใด ซบมือกับบ่มี นี่ โอ้ยแต่แซ่บอันนี้ก็เอาไข่ใส่ แล้วก็คน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องยำเขาเป็นตากินบ่พี่น้อง จากนั้นเราก็ไปกินกันเลยนะพี่น้องเนาะ
ซีม
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องอีกเรื่องนึงเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีน้อง สบายดี
อีพ่อกำลังแปะนั้นอยู่เอาคุณไปยิงไก่มันอยู่ตัวนี้ข้าวว่าอยากกินไก่มันยิงให้พี่น้อง
เอาเข้าอ่ะ ยัง ได้เอาไหม
เขาเอะเอาเข้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนออกมา ไก่อยู่คนแหละ ไก่อยู่คอกอยู่คนแหละ
ไก่ก็ยังสูงมาอยู่แล้ว
ไปไหม ครับ ไข่ถึง
เอาบอกใครนะ
สบายดี มาเลยพี่น้องมามา
สบายดี
ไหนเพื่อฮะ โอเคต้องไปพ่อเองอยู่นี่ก่อนเลย
อยู่บ้านตรงนี้เราเรื่องตรงนี้เขา
ดูดิ แต่ขนาดพี่น้อง
ให้มันเลย อ่ากินเป็นแบบนี้โอ้ยสายละอีกแล้ว
มือเล็กออกไหมเนาะ เอาเรื่องอย่างเป็น เอาเรื่องอย่างมานี้ หึ แซ่บหรือเปล่า ยำจริงๆหรือเปล่า ยังยำจริงๆด้วย
อร่อย
อร่อย อร่อยแปลว่าอะไร
<laughs>
แปลว่าแซ่บ เอฟซีว่ายังเห็นเสียงปากเบาเอ๊ะซ้ำ เบาเอ๊ะกับเบาเบา ในจงให้อีพอพี่น้องไปอืม แล้วก็ทุนไปยิงใกล้อยู่ คนว่าหยิบหนังสติ๊กกันไหมพี่น้อง ไก่ดาแล้วเป็นไก่ไก่ดาพ่อมึงอะ
งมเลยมือ
พักที่เรียกเนี่ยกู
<laughs> บ้าเอาเอาเอา
ส้มมักเล่นนี่บอก
สมเล่น
ครับ
อืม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  เอาบอกเขาเลย ฮะ
มามามา
มาเหรอเยอะ อืม ไก่ด่าพ่อมึงเลย
ไก่ดาเลยพี่น้อง
กินจับเจือกินจับเจือ
จบเจอไว้ อันนี้บ่แพงเด้อ เราฟังความบ่แพง เพื่อขนมให้กินเอาบ่แพงความนะ
อืม มาเศร้า
เอากินมาเลย เอากินหมูฮะ
อืม มาและบ่ล่ะเอามาไข่ดิ นะ บ่เอาอย่าได้ซีนี่
เอาไปเปล่า ครับ
มันจะซีน
อร่อยอร่อย
นอนไปละหัวหรือวะ เหยียบคุมเสื้อแล่นลิ
หมดตุ้มฮะ ไว้ค่อยแล้วจ้ะ
บ่ตัวเยอะหั่น
มาจากพี่น้องแซ่บแซ่บ ต้มไม่นึ่งเนาะ
ตัวจะเว้าหั่นน่ะตัวบ่ทันเครื่อง
เติมมะนาวหลายครับมั้ง
หาเสื้อหนาวเอ็ม
ต้มไม่นึ่งก็
หนาว
เออ มันเสียหลายที่มันส้ม
พี่น้อง เป็นไปให้กินตลอดอยู่
แข็งไปเลย โอ้เจ็บขานะ
มันจะพูดอันส่วนยังไม่รู้เหรอ
อืม อืม
มันเล่นมันก็แซ่บนะ ยำมะแตงนี่ก็แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้อง
คือยำใจมันเออยำแทน งานธนาคารตลอดงานดองเลยเขาเอาไปประจำเลย <laughs> สี่มือแล้วมันเลยจ้ะ
ธนาคาร
อืม
อยู่ในกองบ่
มันยำแซ่บ
จ้ะ เขาเรียกตามโต๊ะ แล้วคนนี้มันกินไม่ของอะไร
แซ่บแห้งเดี๋ยวพี่น้อง กินน้ำจิ้มข้าวกันเลย เริ่มนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคน ที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามมาตรงนี้เนาะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่และกับครอบครัวเด้อพี่น้อง สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ
สบายดี